ไฮ ไม่รู้เอาหน้าไปไว้ไหนแล้วพี่น้องเออ เอาไม้ปี๊บ ที่บ้านไม้ปี๊บ ที่บ้านไม้ปี๊บ ไว้เอาปี๊บคลุมหัว ถึงไม้ปี๊บ ต้องเอาตะกร้าคลุมหัวแทน ถามว่าเรื่องอะไรเลย เรื่องของใครบางคนที่ว่าไปแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดอาจารย์เบียร์ ถึงวันนี้ ทายาทหมอเส็ง กราบขอบพระคุณด้วยจิตใจอันงดงามของน้องกุ้งนะคะ น้องกุ้งนางเครื่องแกงคุณนายทองคำ สาวใต้ป้ายพัทลุงมาพลุ่งอยู่หาดใหญ่นะ กราบขอบพระคุณทายาทหมอเส็ง ทีมงานทนายของทายาทหมอเส็ง และหม่อมหลวงท่านนั้น ขอโทษนะคะ น้องกุ้งจำชื่อท่านไม่ได้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่เข้ามาชี้แจงแถลงไข ซึ่งอาจารย์เบียร์แกพูดแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆ เลย เพราะว่ากุ้งเป็นคนที่ดูคลิปอาจารย์มาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ ก็คือที่อาจารย์เบียร์ชี้แจงวันนี้ตอนแถลงข่าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ม.112 ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย แล้วก็การพูดถึงมหาเถรสมาคมก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าใครกล่าวหาใดๆ เลยอะ กุ้งเข้าใจแบบนั้นมาตลอด แล้วกุ้งเข้าใจด้วยว่าลูกศิษย์ ศิษยานุศิษย์ หรือว่าคนที่เป็น FC อาจารย์เบียร์เนี่ย หรือว่าคนที่ติดตามฟังคลิปอาจารย์เบียร์เนี่ย อย่างละเอียดอะ เขาก็จะเข้าใจแบบนี้ นอกจากว่าคนบางคนที่ว่าไม่คิดที่จะเปิดหูเปิดตาเปิดใจฟังอะนะ แล้วก็พอวันนี้พอมาแถลงใช่ไหมคะ ท่านหม่อมหลวงท่านนั้นเอาส้มหนึ่งลูกมาเปิดปอกให้กิน แล้วก็บอกกลิ่นว่าทุกคนได้กลิ่น แกไม่พูดเลยนะคะว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่แกบอกว่าแกขอบคุณอาจารย์เบียร์ ขอบคุณอาจารย์เบียร์ที่ทำทุกวันนี้ให้ดีขึ้นนะ ที่อาจารย์เบียร์ทำอยู่ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ขอบคุณที่อาจารย์เบียร์ทำอยู่ เพราะอาจารย์เบียร์น่ะคิดดี ทำดี แล้วก็ผลดีจะตอบแทนอาจารย์เบียร์ แล้วก็แกบอกว่าแกมาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เบียร์ ซึ่งดิฉันฟังแล้ว ถ้าดิฉันเป็นใครบางคน อายก่อน อายก่อน อุ๊ปส์ กุ้งไม่เคยเห็นพลังสามัคคีของคนไทยแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น กราบขอบพระคุณอาจารย์เบียร์อีกครั้ง มันไม่มีบารมีไม่เกิด กุ้งมั่นใจค่ะ ว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำอยู่เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะถ้าอาจารย์เบียร์ไม่ทำเหมือนที่ทำอย่าง 3-4 เดือนที่ผ่านมา กุ้งมั่นใจเลยว่าศาสนาเราอาจจะเสื่อมไปมากกว่านี้ก็ได้ เพราะอะไรเพื่อนๆ ก็น่าจะรู้ใช่ไหมคะ หลายๆ ปีที่ผ่านๆ มาเนี่ย ข่าวพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า หรือว่าหน่วยงานพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นแบบไหนเราก็รู้ แต่พออาจารย์เบียร์มาเป็นแบบเนี้ย มันทำให้เราทุกคนเนี่ย ตื่นรู้ตื่นธรรม เข้าใจชีวิต แล้วก็เข้าใจหลักธรรมคำสอน การไปวัดควรจะทำแบบไหน กิริยามารยาทแบบไหน ประเพณีเป็นแบบไหน ศาสนาแบบไหน พระพุทธเจ้าบัญญัติมาแบบไหน เราจะได้รู้ จะได้เข้าใจ แล้วก็จะได้มีจริยาวัตรของเราอะ จะได้ถูกต้องเหมาะสมสมควร เพราะฉะนั้น ใครที่ขวางธรรม ใครที่ขวางการให้คนอื่นตื่นธรรม เขาก็จะได้รับผลที่เขาทำ คิดไม่ดี ทำไม่ดี ตรงนั้นไป ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ จากใจเลยค่ะ กุ้งจะฟังอาจารย์เบียร์ต่อไป ไม่ว่าจะไปอาจารย์เบียร์จะไปบวชหรืออะไรก็ตามนะคะ กุ้งก็จะส่งกำลังใจ แล้วก็จะใช้คลิปอาจารย์เบียร์เนี่ยเตือนสติในทุกๆ อย่างนะคะ เพราะว่าสำหรับกุ้งอะมันดึงสติได้หลายๆ อย่างจริงๆ จริงๆ ค่ะ เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าเบื้องหลังของกุ้งอะมันทุกข์ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัสโดยเรื่องอะไร เจ็บไข้ไม่บายหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าทุกคนเห็นเบื้องหน้ากุ้งเนี่ยสดใสร่าเริง เพราะกุ้งได้ตรงนั้นมาช่วยได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเอาปี๊บไม่มีคลุมหัวก่อนนะคะ อายจัง อายจัง ปกติไม่ได้อยากจะหัวเราะเยาะนะ แต่บางทีมันก็อดไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เครื่องแกงคุณนายทองคำ น้องกุ้งนาง บ๊ายบาย